สวัสดีค่ะทุกคน mintsinsinsweet นะคะ mintsinsinsweet นะคะ วันนี้เราจะมารีวิวตัวละครออโรรานะคะ ถ้าเป็นว่าใครที่อยู่กับมินมานานก็อาจจะรู้ว่าเมื่อก่อนนะ มินชอบเล่นตัวออโรรานะ แต่ว่าครั้งนี้มินจะลองกลับมาเล่นออโรรานะคะ ซึ่งมันได้อัปเดตใหม่สวยขึ้นกว่าเดิมค่ะ ซึ่งตัวมินก็เพิ่งได้อัปเดตทรัพยากรของตัวออโรราไปนะคะ สวยขึ้นเยอะเลย ทุกคน เอาอ๋อ อัปเดตใหม่ครั้งนี้คือไม่มีบัลลังก์ของออโรรานะคะ แต่สังเกตจากผมนะคะ เมื่อก่อนออโรราเป็นผมสั้นเหมือนทรงผู้ชายเลยค่ะ แต่ว่าครั้งนี้คือยาวจนแบบว่าเลยตูดแล้ว <laughs> ยาวจนจะถึงพื้นแล้วนะคะ ถือว่าเขาอัปเดตดีมากๆเลยนะคะ ตอนแรกตัวออโรราคือไม่ได้เซ็กซี่ขนาดนี้ด้วย <laughs> ก็จะนั่งอยู่บนบัลลังก์นะคะ เดี๋ยวเราจะลองไปเล่นกัน และอีกตัวหนึ่งที่อัปเดตก็คือ อันนี้ไม่รู้ตั้งนานแล้วแหละ ก็คือตัว เรียกว่าอะไรนะ เวกซาน่าที่พี่ผู้ชอบเล่นนะคะ ตอนแรกคือน่ากลัวกว่านี้ เดี๋ยวหาเวกซาน่าก่อน เวกซาน่า เวกซาน่า เมื่อก่อนตัวละครคากุระก็ไม่ได้เป็นแบบนี้นะคะ เวกซาน่า หรือว่ามันหาเวกซาน่าไม่เจอเอง ตัวละครมาใหม่เพียบเลยนะคะ เวกซาน่า เรามินจำตัวละครไม่ได้ อ่านชื่อ เลื่อนจนมึนหัวแล้วนะคุณ <laughs> นี่ไงเจอแล้ว เอาเป็นนี่ เวกซาน่าก็จะมี character ที่น่ารักนะคะ เมื่อก่อนเวกซาน่าจะเป็นตัวที่ ผิวสีเขียวๆ แล้วก็มีคราบน้ำตาลดำๆนะคะ ซึ่งมันชอบเวกซาน่าเป็นแบบนั้นมากกว่า รู้สึกว่ากระโปรงยาวดี ทีนี้ก็รอดาวน์โหลดทรัพยากรนะคะ ซึ่งมินว่าตัวละครของออโรราคือ พลังเปลี่ยนไปหมดเลย แต่มินจะจำผิดหรือเปล่า เพราะว่ามินไม่ได้เล่นนานแล้ว มินจำได้เลยค่ะทุกคนว่าเมื่อก่อนที่มินเล่นโมบายมาครั้งแรกๆอ่ะ มินเล่นตัวออโรราก่อนเลยนะคะ อุ้ยมีเสียงเพลงอ่ะ
You hear the sound of snow falling.
ทำไงดี ระดับเสียงอะไรเอาไม่ใช่ละ มีเสียงไหมอะ ไม่มีโอเครู้เรื่อง นี่ทุกคน
Nothing is more timeless than the frozen beauty of the North.
เรามินจะให้ดูพลังนี้นะคะ ว้ายใจเย็นใจเย็นเวกซาน่า ระเบิดลูกเห็บ
Queen's Peak never fails
ออโรราเสกอุกกาบาตน้ำแข็งลงมาโจมตียังตำแหน่งที่กำหนดสร้างความเสียหาย 390 และชะลอเป้าหมายที่โดน โหทุกคน ยังไม่ได้ทำอะไรเลย เพิ่งพลังแรก เพิ่งพลังแรกเองนะคะเนี่ย เราไป ทดสอบกับเจ้าพวกนี้บ้างดีกว่า
Glacier formed in one day.
นี่มัน ปล่อยมันไป อย่างที่เป็น ไม่อาจจะเก็บอีกต่อไป เอลซ่าต้องเข้าแล้ว นี่ทุกคนมิชอบพลังแรกนะ พลังสองอ้าวยัง คืออะไรนะไม่รู้หนีก่อน ออโรราเป่าลมเย็น อย่าเยือกออกไปทางที่ตั้งที่กำหนดเป็นรูปพัดเหรอคือพัดเหรอทุกคน
Bear the freezing cold.
จะพัดจริงเปล่า
A blessing to me.
สร้างความเสียหายเวท255เกตศัตรูที่โดนพร้อมแช่แข็ง นาน1วินาทีนานมากเลย1วินาที และสร้างพื้นที่เยือกแข็งบริเวณสุดขอบระยะของการโจมตีซึ่งจะสร้างความเสียหายเวททั้งสิ้น255แต้ม
I have found comfort in the frozen.
สวยอะทุกคน character คือดีมากๆเลยอะ เฮ้ยแต่ว่าเราจะลองนะอุ้ยใจเย็นค่ะพี่ <laughs> ลืมปิดการแจ้งเตือน จะลองให้ตัวเวกซาน่าโจมตีเรานะโอ้ใจเย็นใจเย็น เวกซาน่าก็ปล่อยได้แบบว่าไม่เกรงกลัวเราเลย ฉันคือราชินีนะ แต่เธอก็คือราชินีใช่ไหม ไม่ตกเป็นเป้าหมายคืออะไร อุ้ยหมุนด้วยอะ เราจะมาลองทดสอบกับรถดูนะคะ ก่อนอื่นคือปิด AI เรามีความอยากรู้อยากเห็นว่า ถ้าเราแบบว่าไปสู้กับล็อตนะคะ มันจะนานไหมก็คือ เราจะสู้กับล็อตได้นานหรือไม่นะคะ โอเค ปึ๊บ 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 เก่งกล้ามากนะ ที่มาโจมตีฉัน ฉันเป็นถึงราชินีน้ำแข็ง <laughs> ฉันจะตายแล้วอ้าย ฉันคือออโรรา <laughs> ไม่ ไม่รอดกันทุกคน แต่ว่ามินจะไม่ย่อท้อ มินจะมาใหม่
Mortal struggles
มินจะมาใหม่ใช่ทุกคน ตัวออโรราก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แต่เป็นว่าก็ดีเหมือนกันถ้าสมมุติว่ามี ทักษะ skill ตรงนี้เพิ่มจนเต็มหลอดจะเป็นยังไงนะ อยากรู้อยากเห็น มินว่ามินต้องปิดการแจ้งเตือนห้ามรบกวนโอเครู้เรื่อง คลิปนี้มันจะไม่ตัดนะคะเพราะว่า มันก็เนาะ แต่มินถูกใจออโรร่ามากอะนึกถึงเอลซ่าทุกคนซึ่งไม่มีความเหมือนกันเลย อยากให้ตัวออโรร่าคือเดินไวกว่านี้ ถ้าทางการเดิมก็เหมือนเดิมนะคะแต่เหมือนจะ ทุกคนนี่ ปกติออโรร่าจะเดินแบบว่า เอามือสายไปข้างหน้ามาทุกคนหรือว่ามันคิดเอง
Most can't bear the freezing.
รู้สึกว่าออโรร่าเดินไวขึ้น
It's a blessing to me.
เสียงน่ากลัวมากทุกคนเมื่อกี้ มันจะลอง อัพให้มันแบบว่าเยอะๆเราลองมาสู้กับรถนะคะ อยากรู้ว่ามันจะอันนี้หรือเปล่า อย่าฆ่าเราเลย เราเป็นราชินีตัวน้อยๆฉันก็ไม่เว้นแกหรอกนะ มันก็คงจะไม่นี่ไง ทุกคนสังเกตทุกคน ตรงแถบป้ายชื่อเรามีอันนั้นด้วยอะ น้ำแข็งอะอย่าเพิ่งสังเกต ไม่ ทำไมตัวมันแบบว่า น้ำแข็งอะทุกคน หรือว่าเป็นเพราะตัวมิ้น เกิดข้อสงสัยมิ้นต้องกลับไปที่ teleport ได้ไหมอะ นี่ทุกคน อันนี้คืออะไรไม่ตกเป็นเป้าหมายอะ
Carries whispers.
ไม่เข้าใจทุกคน <laughs> เฮ้ยทุกคนเพิ่งสังเกต ลองปล่อยพลังตรงนี้นะ
The warmth of
อันเนี้ย ดึงอุ้ยสวยทุกคน
distant memories still lingers in the chill.
ก็จะประมาณนี้วับกลับลืมท่าวับกลับ
In solitude, I find solace.
เราก็จะเห็นด้านนี้เป็นแบบว่าสวยงามสวยงามอยู่
My haven, frozen in time.
ฟื้นฟูอ้าวฟื้นฟูฟื้นทำไมไม่มีท่าฟื้นฟูลืมทุกคน โอเคทุกคนก็มีประมาณนี้แหละ
Nothing is more timeless.
อยากได้ท่ามึนหัวทุกคน ซึ่งเราจะมาลองกับรอตอีกครั้งหนึ่ง คลิปนี้คือเหมือนจะไม่มีอะไรเลย รอตสู้กับฉันหน่อย ฉันต้องการให้เธอ เฮ้ยเฮ้ยรอต
The cold knows no mercy.
เฮ้ยใจเย็น กระทบพื้นสักทีนั่นแหละ มองไม่ทัน ไม่ฉันไม่ต้องการแล้วไป โอเคทุกคน คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ ทุกคนสังเกตสีเสื้อของออโรรานะ ตอนแรกคือจะอ่อนกว่านี้นะ แต่นี่เขาปรับให้มันเข้มเป็นสีน้ำเงินเลย แล้วออโรราก็จะไม่มีตรงนี้นะ ผมเนื้อ ผมของออโรราก็จะสั้นนะคะ แล้วก็ไม่มีพวกมงกุฎตรงนี้ จำได้ แล้วเสื้อของออโรราก็จะประมาณเป็น แขนสั้นปะ แล้วก็มีเอฟเฟกต์เป็นน้ำแข็งน้ำแข็งอะ ใช่ไหมทุกคน ทำไมชื่อมันไม่มีน้ำแข็งเอาอะ มันต้องการจะหาสาเหตุ แต่มันกลายเป็นค่าทหารเห็น โอเคทุกคน คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก บ๊ายบายนะคะ